คือ JBC นั้นคือผมมองในอย่าง RBC นะ มองว่าอย่าง RBC ที่พื้นที่ทัพภาคสองที่ท่านแม่ทัพภาคสองท่านไม่ประชุม เพราะสถานการณ์มันคุยกันยังไม่เหมาะที่จะประชุมกันว่ามันตึงเครียดกันอยู่พูดไปมันไม่มีผลอะไร หมายถึง RBC นะแต่ JBC ทางรัฐบาลเขายืนยันนะเป็นเรื่องของ รัฐบาลกระทรวงต่างประเทศ ที่จะมองว่า องค์คาพยพใน JBC มันหลักๆก็คือเป็นคณะอนุกรรมการปักปันเขตแดนอยู่ในนั้น กรมแผนที่ทหารพวก ก็คือรั้วชายแดนนี่แหละ ก็คงจะมีแนวทางหนึ่งที่ทางกตที่ท่านอยากไป ในเรื่องของให้มันชัดเจนมากท่านก็เลยผลักดันให้มีการประชุม ขอทราบว่าก็จะได้หลายฝ่ายอยากให้มีการประชุมและเป็นนโยบายหนึ่ง พูดถึงแล้วถ้า RBC เราไม่มองในพื้นที่มันก็ยังตึงกันอยู่อย่างเงี้ยพูดไปมันก็ยังไม่น่าจะมีผลอะไร ให้รอให้มัน นโยบายผู้ใหญ่เบอร์หนึ่ง
แม่มองว่านอกจากสี่ข้อที่เราสั่งไปแล้วมันควรจะมีข้อ ในสองคน
ว่า ก็ไม่ได้มีความเห็นอะไร ก็คงจะเป็นสี่ข้อเหมือนกันเนี่ยครับเพียงแต่ว่า อย่างที่มีความภูมิใจกับผู้นำเขามากกว่า
อยากให้เขาถอนเรื่องไอ้เคลมปราสาทออกจากศาลโลก ไม่งั้นเขาก็จะ เคลมเรื่องปราสาทที่เขาไปฟ้องศาลโลกว่าเป็น
อ๋อนั่นก็เป็นแนวทางที่เราควรจะพูดอยู่แล้วครับเพราะว่า สามปราสาทหนึ่งพื้นที่ที่เขาอ้างแต่แรก ก็เพราะเรื่องพวกนี้นะครับมันถึงมีการรบกันถึงทุกวันนี้ เพราะว่ามันมีพื้นที่เราอยู่มานานแล้วก็มาบอกว่าเป็นของเขมร ลุกกำลังเข้ามาแล้วก็ก่อเหตุก็ คือมันเป็นเรื่องราว story ที่เด็กอมเมืองก็ยังรู้ คุณต้องการให้เรารบแล้วก็บอกว่าเรากำลังแกแล้วก็เรื่องสามปราสาทนี่ครับขึ้นสู่ ศาลโลกเพราะฉะนั้นเราก็รู้ทันนะว่าเราไม่รับศาลโลก ถ้าไม่รับศาลโลกคุณก็ไปยื่นไม่ได้ว่าฝ่ายหรือไม่เอา ไม่ครับมันก็เลยเป็น เดี๋ยวนี้ต่อไปนี่ก็จะเป็นเกมอะไรแล้วก็ต้องดูว่ามันคืออะไร
เพราะฉะนั้นถ้าจะคืนดีกันก็ต้องไปอยู่ที่จุดเดิมต้องไม่ฟ้อง
จุดเดิมแล้วก็กำลังก็อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นก่อนอันดับแรก อย่างจุดนี้ทหารไทยเราอยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ไม่มีการถอยอยู่แล้วครับ
โดยเฉพาะภูมะเขือไม่ถอยแน่นอน
ทุกที่ที่เราอยู่ไม่ถอยครับ ถ้าถอยคุณก็ต้องว่าคนเองว่าต่อคุณถามพี่น้องประชาชนเองแล้วกัน